ก็สวัสดีนะครับนักเรียนทุกคนนะครับ Good morning everybody. วันนี้ครับคุณครูก็จะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับการ greeting นะครับหรือว่าการแนะนำตัวเองนะครับในหัวข้อเรื่อง Let me introduce myself นะครับวันนี้ ครูก็จะมาพาทุกคนนั้นมารู้จักการแนะนำตัวเองนะครับให้มันหลากหลายแล้วก็ มีประโยคที่ให้ใช้เยอะแยะมากมายนะครับวันนี้เป็นพื้นฐานเลยที่เราต้องรู้จักเวลาเราไปเจอใครที่ไหนก็แล้วแต่ เราก็ต้องแนะนำตัวเองก่อนนะครับอ่ะทีนี้เราจะมาเรียนรู้กันเลยนะครับใบงานที่ครูให้ไปแล้วนะครับที่ทางไลน์นั้นก็ ให้เรียนเอาขึ้นมาดูตามไปเลยนะครับ อย่างข้อที่ 1 มาดูกันนะครับ ก่อนที่จะไปดูใน ช่องกล่องyellow box blue box orange box green box pink box แล้วก็ gray box นะครับพวกนี้จะเป็น รากคำศัพท์เป็นฐานคำศัพท์ที่สำหรับนักเรียนใช้ต่อเป็นตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น ในกล่องสีเหลืองนั้นก็จะเป็น months นะครับก็จะเป็นเดือนต่างๆนะครับจะมี January มกราคม February March April May June July August September October November แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ December ก็เรียงมาเลยนะครับ1ถึง12 ก็ลองเรียนลองจับคู่ดูซิว่า เออ แต่ละเดือนมันคือเดือนอะไร เราเกิดเดือนไหนลองดูซิสมมติว่าเราเกิดเดือนสิงหาคมก็เป็นเดือนที่ 8 ลองนับมา 1 2 3 4 5 6 7 8 เป็น 8ปุ๊บก็คือเดือน August August ก็คือเดือนสิงหาคมนั่นเองเป็นวันเกิดของครูด้วยนะครับ <laughs> ทีนี้มาดูในช่องของสีฟ้านะครับ สีฟ้านั้นก็จะเป็น school subjects ก็คือเป็นเนื้อหาวิชาที่เรียนในโรงเรียนนะครับ อย่างเช่น อย่างคำแรกเลยวิชาแรก geometry and trigonometry ครับ geometry and trigonometry ก็คือ geometry ก็คือเลขาคณิตนะครับนักเรียน แล้วก็ trigonometry ก็คือวิชาตรีโกณมิตินั่นเอง เอาชื่อง่ายคือตรีโกณมิตินะครับ ภาษาอังกฤษว่า trigonometry นะครับ แล้วก็ต่อมาคือ English English นี้ไม่ต้องแปลนะครับ ก็ตรงตัวเลยภาษาอังกฤษนะครับ ต่อไป reading การอ่านนะครับ reading แปลว่าการอ่าน oral and read and written expression ก็คือการออกเสียงการเขียนนั่นเองนะครับ oral คือการพูด การใช้ปากนะครับในการพูดออกมานะครับ ส่วนวิชาต่อไป physical education physical education อันนี้ก็แปลง่ายเลย นะครับ การศึกษากายภาพร่างกายนะครับ ถ้า physics เฉยๆ ก็จะเป็นวิชาที่ก็เรียกง่ายก็คือวิชาฟิสิกส์ที่เราเรียนอยู่ใน ระดับมปลาย ส่วน physical education หมายถึงว่าวิชาที่เกี่ยวกับกายภาพ อย่างเช่นวิชาสุขศึกษา วิชาพละศึกษาอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไป chemistry chemistry ก็คือวิชาเคมีนั่นเอง อันนี้นักเรียนจะได้เรียนในช่วงมปลายนะครับ ส่วน clubs นะครับ clubs ก็คือชุมนุมนั่นเองนะครับ ส่วนสุดท้ายคือ tutorial tutorial ก็คือบทช่วยสอนนะครับ ก็เป็นแบบฝึกหัดช่วยสอนต่างๆนะครับ ทีนี้มาดูใน ในช่องสีส้มกันบ้างนะครับ hobbies free time activities ก็คือ hobbies free time activity hobby ก็คืองานอดิเรกนะครับ free time activity ก็คือกิจกรรมที่ทำในยามว่าง free free แปลว่าว่างเปล่าแปลว่าได้ฟรีได้มาฟรี free time ก็คือเวลาว่างนะกิจกรรมในเวลาว่าง activities แปลว่ากิจกรรมนะครับ มาดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง อันหนึ่งอันหนึ่งเลยบรรทัดแรก reading เมื่อกี้ไปแล้ว painting painting แปลว่าการระบายสีนะครับ drawing drawing แปลว่าการวาดรูปมีการวาดก็ต้องมีการระบายด้วยนะครับ ต่อไป playing computer games playing computer games ก็คือเล่นอะไรลูก เล่นคอมพิวเตอร์เกมคอมพิวเตอร์เองชอบไหม ROV อะไรพวกนี้ แต่ครูก็เคยเล่นครั้งตอนเด็กๆนะ ตอนนี้ไม่ได้เล่นแล้ว <laughs> ต่อไปนะครับ surfing the internet surfing the internet หมายถึงว่าไปค้นหาข้อมูลนะให้ทำรายงานทำ search หาข้อมูลต่างๆหัวข้อต่างๆ ที่คุณครูเขาให้ทำก็ไป search นะครับ ต่อไป going to the cinema going to the cinema ไปไหน ไปทาซีมาไม่ใช่นะครับ ก็คือไปโรงหนังไปดูหนังนั่นเองนะครับ มีใครไปโรงหนังแล้วไปก๋วยเตี๋ยวไหม <laughs> ต่อไปครับ playing with friends นะครับ playing with friends ก็คือว่าไปเล่นกับเพื่อนนะเล่นนั่นเล่นนี่แล้วแต่เราเลยนะครับ ต่อไป playing with my dog playing with my dog นี่คือเล่นกับสุนัขที่บ้าน ใครที่มี pet นะครับ pet แปลว่าสัตว์เลี้ยง ของครูก็มีแมว มี brown Persian cat ก็คือพันธุ์เปอร์เซียสีน้ำตาล Is name is name เฉาก๊วยชื่อเฉาก๊วยแมวครูนะครับ ต่อไปก็ going to the park ไปที่สวนสาธารณะ beach ก็คือไปที่ทะเล ไปหาดทรายอะไรแล้วแต่เราจะไปนะครับ ต่อไป listening to music listening to music ก็คือฟังเพลงอาจจะฟังเพลงหมอลำนะครับครูชอบฟังเพลงสไตล์ลูกทุ่งลูกทุ่งอินดี้นะครับ ต่อไป shopping ไม่ต้องบอกง่ายๆเลย singing singing แปลว่าร้องเพลง แต่ว่าเป็น singer เมื่อไหร่กลายเป็นคนร้องเพลงหรือนักร้องนั่นเองนะครับ ต่อไป dancing dancing คืออะไร เต้นเต้นต่อมาครับบรรทัดสุดท้าย traveling traveling แปลว่าการไปเที่ยวแต่ช่วงนี้อาจจะไปเที่ยวยากนิดนึง เพราะว่าติดโควิดกันอยู่ใช่ไหมฮะต่อไป camping อันนี้ครูชอบมากนะ camping คือการไปตั้งแคมป์ไปแคมป์ทำอาหารตอนเย็น มีอะไรวะ hang out กันนิดๆหน่อยๆชิลๆนี่ชอบมากนะครับโดยเฉพาะริมแม่น้ำโขงนะฮะชอบมาก ต่อไป hiking hiking ก็คือการปีนเขานะครับ ปีนเขานักเรียนจะชอบปีนเขาเขาแบบไหนล่ะ <laughs> เขาแถวบ้านเรามันเล็กนะถ้าเหมือนต่างประเทศก็จะเป็นเขาลูกใหญ่ๆน่าไปปีนนะครับ นี่ก็อธิบายมาแล้ว 3 ช่องมีสี yellow box นะครับ แล้วก็มี sky block แล้วก็ Orange box นะครับต่อไปมาดูที่ movie in gray box นะครับ movies ก็คือมาดูว่ามีประเภทของหนังมันมีอะไรบ้าง movie ก็คือหนังนั่นเอง อันแรกคือ action movie action movie ก็คือเป็นหนังต่อสู้แนวต่อสู้กันนะครับ ก็นึกแบบก็นึกถึงพวกจาพนม โทนี่จาอะไรพวกนี้นะ action นะครับ ต่อไป comedy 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 หมายถึงว่าหนังประเภทอารมณ์ดีหนังตลกประมาณนี้นะครับ ต่อไป romantic comedy romantic comedy ก็คือหนังประเภทตลกรักกุ๊กกิ้งกุ๊กกิ้งอะไรนี่สไตล์เกาหลีหนังสไตล์ประเภทของ GDH นะครับของเป็นหนังไทย เป็นหนังเป็นเขาเรียกอะไร เป็น production เป็นค่ายหนังของประเทศไทย ชื่อค่าย GDH ใช่ไหม <laughs> นั่นแหละที่เขาทำหนังประเภทแนวรักแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กออกมาให้เราดูนะครับยิ้มดูไปยิ้มไปนะครับ ต่อไป horror horror movie horror movie หมายถึงหนังแบบสยองขวัญนะครับสยองขวัญหนังพวกฆ่าเขาเรียกว่าฆ่าฝังศพฆ่าหันศพโหดๆนะพวกนั้นนะต่อไป sci-fi movie sci-fi movie เป็นหนังพวกวิทยาศาสตร์นะครับ ล้ำลึกนะพวก Star Wars พวกอะไรล่ะ พวกStar Wars พวกอะไรนะ Galaxy อะไรพวกนี้นะกูจำไม่ได้นะครับ ต่อไป War Movie War ก็รู้เลยว่า War War แปลว่าสงคราม หนังเกี่ยวกับพวกสงครามเดี๋ยวนี้หนังแนวนี้เยอะนะครับ ต่อไป Thriller Thriller เป็นหนังพวกหนังระทึกขวัญนะครับอาจต้องสืบสวนอะไรพวกนี้นะครับ สุดท้ายคือ Animated Cartoon Animated Cartoon ก็คือหมายหนังพวกกับเป็นแอนิเมชันนะครับ เกี่ยวกับพวกต้องใช้คอมพิวเตอร์ทำขึ้นมา แต่วันนี้ก็ทำมาดีนะหนังไทยก็มีทำดีหลายเรื่องนะครับ อย่างล่าสุดก็99สักอย่างนะเป็นหนังไทยนั่นแหละทำขึ้นมานะครับ ก็ไปติดตามชมได้นะ โอเค จบไปแล้ว4 box นะครับต่อไป มาดู Pink Box กันบ้างว่ามีอะไร Job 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 ก็คืออาชีพนะครับ มาดูอาชีพแรก เอาไล่จากแถวบนก่อนเลยนะลูก teacher teacher ก็นี่แหละอาชีพของนี่ใคร นี่ครูก็ teacher นี่คือครู ต่อไป policeman policeman แปลว่าตำรวจ doctor doctor แปลว่าหมอ nurse nurse แปลว่าพยาบาล builder builder แปลว่าคนก่อสร้างนะครับ คนก่อสร้าง ช่างก่อสร้าง เออ ประมาณนั้น architect นะครับ architect ต่อไป civil servant civil servant นะครับ แปลว่าข้าราชการนะครับ ต่อไป engineer engineer แปลว่าวิศวกรนะครับ ต่อไป social worker social worker ได้เป็นคนทำงานเกี่ยวกับพวกโซเชียลนะ เอาง่ายๆตอนนี้โซเชียลเรามีอะไรบ้าง อันนี้เราก็เรียนโซเชียลอยู่ออนไลน์กันอยู่ใช่ไหมต่อไป secretary secretary แปลว่าเลขานุการอย่างเช่นเป็น CEO บริษัทใหญ่ๆเนี่ยบริษัท ก้นบริษัทป้นป่นเขียดจำกัดอะไรเงี้ยต้องมีเลขาคอยดูแลงานให้นะครับ ต่อไป businessman businessman หมายถึงว่านักธุรกิจนะครับต่อไป shop assistant shop assistant แปลว่าผู้ช่วยขายของที่ร้านนะบางทีก็จะมีร้านก็จะมีคนไปทำร้านไว้ ไม่มีเวลามาขายก็จะจ้าง shop assistant เป็นคนจ้างคนมาขายให้ประมาณนี้นะครับ ต่อไป manager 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 แปลว่าผู้จัดการนะครับ อย่างโรงแรมก็มีตำแหน่ง GM GM ย่อมาจาก General Manager General แปลว่าทั่วไป General Manager ผู้จัดการทั่วไปก็คือดูแลทุกอย่างของโรงแรมหรือรีสอร์ทต่างๆนั้นนะครับ ต่อไป firefighter firefighter แปลว่า fire แปลว่าไฟ fighter แปลว่าคนที่ต่อสู้กับไฟเขาเรียกว่านักดับเพลิงนะ ต่อไปใครอยากเป็นนักดับเพลิงไหม ไปดับไฟ <laughs> แถวบ้านเราจุดไฟป่า เผาหญ้าเผาอะไรเป็นควันนะครับ ต่อไป shopkeeper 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 ว่าเป็นคนที่รักษาร้านอ่ะอันนี้อะไรคน shopkeeper ก็ของร้านนั่นแหละคนขายของที่ร้าน shopkeeper นะครับ ต่อไป cleaner cleaner clean แปลว่าทำความสะอาดใช่ไหม cleaner แปลว่าคนที่ทำความสะอาดนั่นเอง ต่อไป postman postman แปลว่าคนที่ทำเกี่ยวกับ post อะ post คือจดหมาย postman คือคนที่ดูแลจดหมายก็คือบุรุษไปรษณีย์นั่นเองนะครับ สุดท้ายก็คือ waiter waiter กับ waitress ความหมายด้วยกันนะลูกแต่เพียงแตกต่างกันแค่เพศอย่าง waiter ก็แปลว่าบริกรหรือคนเสิร์ฟที่เป็นผู้ชาย ส่วน waitress เป็นบริกรหรือคนเสิร์ฟที่เป็นผู้หญิง อันนี้คือความหมายของอาชีพต่างๆนักเรียนก็ไปเลือกปรับเอานะครับ เดี๋ยวครูจะพาให้รู้จัก guideline นะครับ เป็น key เป็น word อยู่ใน guideline ต่างๆ ก่อน แล้วค่อยไปทำแบบฝึกหัดด้วยกัน ทีเดียวจะรู้จักว่ามันแปลว่าอะไรบ้างนะครับ สุดท้ายครับมาดูใน yellow box นะครับ เป็นกล่องสีเขียวนี่เป็นเหตุผล because because นี่แปลว่า เพราะว่ามาดูว่าที่เขาทำสิ่งนั้นมัน because มันเพราะว่าอะไรนะครับ อย่างข้อหนึ่งเลย I like it a lot I like it a lot I like it a lot แปลว่าฉันชอบมันมาก ๆ เลยนะแสดงว่าเราต้องจะเป็นสิ่งนั้นนะเพราะว่าเราชอบมันมาก ๆ ประมาณนั้นนะครับ อันที่สอง I think it's important. I think it's important แปลว่าฉันคิดว่ามันต้องมีความ important มันมีความสำคัญนะครับ อันที่สาม There are many things to see and do. There are many things to see and do. There are แปลว่ามี many things มีเยอะแยะมากมายสิ่งที่ต้องทำ many things มีหลายสิ่งที่ต้อง to see ให้ทำให้ดู ให้ทำให้เห็นอะไรประมาณนี้นะครับก็ไปเลือกเอาตอบเอาจากเอาอะไร ต่อไป I have to. I have to. I have to แปลว่าฉันต้องทำ have to ว่าฉันต้องทำอะไรล่ะ อย่างฉันตื่นนอนมาฉัน I have to eat breakfast ฉันต้องกินข้าวนะตอนเช้าเพราะว่าฉันหิวมันต้องกินข้าวตอนเช้าว่าเป็นมื้อสำคัญนะฮะต่อไป I can relax there. I can relax there แปลว่าฉันสามารถที่จะไป relax ตรงนั้นนะได้แปลว่าไปตรงนั้นแล้วมันสบายใจก็ไปตรงนั้นไป relax ได้นะครับแต่ครูก็ชอบไป camping camping ที่แม่น้ำโขงเออชอบแบบนั้นสไตล์นั้นนะครับต่อไป It's relaxing, popular, nice มันเป็นสิ่งที่ผ่อนคลายมี popular ว่ามีนิยมชื่นชอบกัน nice มันดีมากมันประทับใจมันดีอะไรอย่างเงี้ยนะต่อไปสุดอารมณ์สุดท้ายนะครับ It's the last day of the week. It's the last day of the week. Last แปลว่าสุดท้าย last day เป็นวันสุดท้าย of the week เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับ ต่อไปสุดท้ายเลยนะครับ I'm good at English. I'm good at English. I'm good ว่าฉันคือเก่งในเรื่องนี้เลย I'm good at English ฉันเก่งในเรื่องภาษาอังกฤษ I'm good at maths ฉันเก่งในเรื่องคณิตศาสตร์ I'm good at Thai ฉันเก่งในเรื่องวิชาภาษาไทย I'm good at computer ฉันเก่งในเรื่องคอมพิวเตอร์ประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น guideline ที่เราจะใช้ตอบในแบบฝึกหัดที่ครูให้ไปทำนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูทีละ เราจะมาเข้าดูทีละข้อเลยนะครับ มาเลยครับบรรทัดบนเลยนะครับ ข้อแรกเลย Hi, my name ข้อถามถึงชื่อ แล้วก็บอกชื่อเราไป บอกชื่อจริงเราไปครับ เราชื่ออะไรชื่อบุญล้ำคำก้อนก็ว่าไป <laughs> ต่อไปครับ อันที่สอง I'm from. I'm from ทีนี้มาดูว่าในวงเล็บเขาเขียนคำว่า country country แปลว่าประเทศนะประเทศแล้วก็อยู่ที่ประเทศไหน ตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศ Thailand แล้วก็พิมพ์ว่า I'm from ลงไปฉันมาจากประเทศ มาจากญี่ปุ่นแล้วญี่ปุ่นก็ Japan ก็ว่าเขียนลงไปนะครับ อันนี้คุณจะไม่บอกนะให้เรียนเขียนเองนะครับ ต่อไป I live in I live in อันนี้นักเรียนจะบอกเป็นจังหวัดหรือเป็น province ก็ได้ เพราะว่าในวงเล็บของว่า city city แปลว่าเมือง อาจจะอยู่ในเมืองไหนเมืองที่เป็นจังหวัดหรือเป็นเมืองที่เป็น district อำเภอ ก็แล้วแต่นักเรียนก็ตอบลงไปนะครับ ต่อไปอันที่ 4 I'm จุดจุดจุด years old อันนี้รู้เลยว่าถามถึงอะไร years old ก็คือรู้เลยต้องถามถึงอายุ แล้วก็ตอบอายุลงไป ต่อไปครับ My birthday is on อันนี้เขาถามถึงวันเกิดนะครับ ก็บอกไปว่าเราเกิดวันที่เท่าไหร่นะครับ บอกให้ครบนะครับ วันที่เดือนปีนะครับต่อไปครับ I'm student at นะฉันเป็น student ฉันเป็นนักเรียนที่ไหน ที่ไหนลูก ที่กรุงเทพเหรอเราอยู่ที่หนองหานวิทยา school ก็เขียนลงไปนะครับ ต่อไป My favorite subject is นี่ไงมาแล้ว subject นักเรียนไปดูในช่องสีฟ้า ก็เลือกวิชามาใส่เอา subject ว่าวิชา วิชาที่ชอบคือวิชาอะไรนะครับ ต่อไป My favorite sport is My favorite sport is sport แปลว่ากีฬาเขาเลือกกีฬาที่ชอบตัวนี้มันมีกีฬาใหม่ surf skate อันนี้คนชอบมากแล้วก็ e-sport คนก็ชอบมากทำรายได้ได้เยอะด้วยนะครับ ต่อไป There are จุด people in my family. There are จุด people in my family. เขาถามถึงคนประชากรคนหรือที่อยู่ใน family family หมายถึงครอบครัวเขาถามหาว่ามีกี่คนก็เขียนลงไป มันจะต่อเนื่องกับประโยคต่อมานะครับ They are they เนี่ยหมายถึงคนในครอบครัวเรานั่นแหละ They are มีใครบ้างเขียนลงไปให้ครบเลยนะครับ ต่อเนื่องอีกครับ My father is a อันนี้เขาถามถึงอาชีพ my father นักเรียนก็ไปดูในอาชีพก็ในช่องกับกล่องสีชมพู ก็จะมีอาชีพให้เราเลือกตอบ My father is เป็นอาชีพอะไร and my mother แล้วก็แม่ฉันเป็นอะไรก็เขียนลงไปด้วยนะครับต่อไป I would like to be a นี่เขาบอกให้เรา I would like to be ฉันอยากจะเป็นอะไร ก็มาดูในกล่องสีชมพูเหมือนเดิม กลายเป็นอะไรปุ๊บนี้ก็ถามด้วยว่า because นี่ไง because มาแล้วเขาถามให้เหตุผลว่าทำไมถึงอยากเป็น นักเรียนก็ไปเลือกในกล่องสีชมพูมาตอบเรียกว่านักเรียนอยากเป็นอะไรนะ เป็น football player ทำไมถึงอยากเป็นฟุตบอลอาชีพ เพราะว่า is make a lot of money <laughs> ทำเงินได้มากมาย <laughs> นะครับต่อไป My hobby is my hobby is หนึ่ง hobby อยู่ช่องไหน อยู่กล่องสีอะไร กล่องสีส้มนั่นเองนะครับ ไปเลือกมาตอบใส่นะครับ hobby แปลว่า hobby ว่างานอดิเรกนะครับ In my free time นะ in my free time ในเวลาว่าง free time I also like นี่เรียกก็สามารถเอาคำตอบในช่องสีส้มนะมาตอบได้นะครับ free time แปลว่าเวลาว่างนะครับ I don't like นี่นักเรียนสามารถบอกได้ว่าไม่ชอบอะไร I don't like snake ฉันไม่ชอบงูI don't like study hard ฉันไม่ชอบเรียนหนัก นะครับ ก็ตอบลงไป ต่อไป My favorite food is a อาหารที่ชอบ ก็ไปเลือกมาเองนะครับ ต่อไป my favorite drink my favorite drink drink แปลว่าเครื่องดื่ม ชอบดื่มอะไรก็เขียนลงไป นะครับ ต่อมาครับ My favorite day of the week is นะ my favorite day day แปลว่าวัน of the week วันที่ชอบในของสัปดาห์นั้นคือวันอะไร น่าจะเป็นวันศุกร์มั้ง is Friday มั้ง maybe Friday because ก็บอกเหตุผลด้วยทำไมถึงชอบวันนั้นวันนั้นที่ทำไมถึงชอบวันศุกร์เพราะว่าอาจจะเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์จะได้พักผ่อนอะไรก็ว่าไปนะครับ ต่อไป My favorite month is my favorite month
คนละห้องเนาะเขาเนาะ
ครับ My favorite month is ก็คือเดือนที่ฉันชอบนะมันคืออะไรเดือนไหนอย่างครูก็ชอบเดือนธันวาเพราะว่ามีปันผล <laughs> ได้ตังค์นะฮะ because นะครับนะ because ก็จะมีเพราะว่าอะไรก็บอกด้วยนะครับ ต่อมาครับ my favorite singer or band my favorite singer หมายถึงว่า singer singing แปลว่าการร้องเพลงพอเป็น singer เมื่อไหร่แปลว่าคนที่ร้องเพลงคือนักร้อง นักร้องที่ชอบในวงเล็บคือว่า or band band ก็คือเป็นวง อาจจะมีเป็นชอบเป็นคนเป็นบอยคนเดียวหรือจะเป็นถ้าเป็นวงก็แล้วแต่เรา คือวงไหนอย่างครูก็ชอบวงล่าสุดชอบค็อกเทลนะครูชอบเพลงเขานะครับต่อไป I like ตุ๊ดๆๆแล้วก็มีในวงเล็บ movies เห็นไหมครับ movie อยู่ใน gray box นะครับ อยู่ในกล่องสีเทานะครับ ไปเลือกว่าเราชอบหนังสไตล์ไหนก็ไปเลือกเอาเองนะครับ เอามาต่อ ต่อไปครับ my favorite place อันนี้ place แปลว่าสถานที่ favorite place สถานที่ที่ฉันชอบคือที่ไหน เออ บอกไปว่าที่ไหนแล้วก็ I like it because บอกด้วยว่าทำไมถึงชอบ ทำไมถึงชอบด้วยนะไม่ได้ชอบเฉยๆต้องมีเหตุผลนะครับ อย่างเราชอบผู้หญิงคนนี้ชอบเพราะอะไรนี่ <laughs> ต่อไปครับ The most beautiful place in my country is the most beautiful place in my country is beautiful place หมายถึงสถานที่ the most หมายถึงที่สุดเลยนะ the most beautiful place สถานที่ที่สวยที่สุด in my country my country ก็อาจจะหมายถึงประเทศ หรือว่าแถวบ้านเรียนมีอะไรที่มันสวยก็บอกได้ คือที่ไหนก็เขียนลงไปนะครับ ต่อไปก็ I study สุดท้ายแล้วนะครับพร้อมกัน I study English because ฉัน study ฉันเรียนภาษาอังกฤษ because เพราะว่าอะไรนักเรียนหาเหตุผลต่อลงไป มีเหตุผลมันมีอยู่ใน green box นะครับต่อลงไปครับนี่ก็คือการอธิบายการแนะนำตัวแบบง่ายๆนะเป็นเบื้องต้น ถ้าเรียนได้ตรงนี้ก็สามารถที่จะแนะนำตัวกับคนอื่นได้พอสมควรได้เยอะเลยนะ ก็ไปหาอะไรเพิ่มเติมได้ นอกจากนี้ถ้าเป็น advanced ขึ้นไปก็ไปหาเพิ่มเติมมาได้ ถ้านักเรียนสงสัยอะไรนักเรียนก็รีกลับไปอ่านในจุดๆที่ครูอธิบาย ถ้าสงสัยตรงนั้นนะสงสัยหรือไม่เข้าใจก็ รีวิดีโอนี้กลับไปอ่านในส่วนที่ครูอธิบายไปนะครับ ใบงานนี้ครูมอบให้นักเรียนทุกคน ทางไลน์ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวนักเรียนทำมาส่งครูให้ตรงตามกำหนดเวลาที่ครูให้ไว้นะครับ ก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว เนื่องจากปัญหา เครือข่ายอินเทอร์เน็ตเรามันไม่เสถียรนะครับครูเลยใช้วิธีอัดวิดีโอ แล้วก็ให้อัดลงใน นี่แหละในไลน์ส่งให้พวกเราให้พวกเราเอาไว้ดูเรื่อยๆ จะได้เข้าใจกลับมาดูได้หลาย ๆ รอบนะครับ ส่วนวันนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้ว คุณครูก็ I have to go now because it's lunch time. I have to eat the most delicious food นะครับ I'll see you. Have a good time. Bye.